เปิดตัวแล้วกับ Free Fire Max สำหรับโลกใหม่ที่ทุกๆคนรอคอย ที่สุดของแอนิเมชันและรูปแบบการเล่นใหม่ของระบบเกม Free Fire ที่ใครๆก็ถามถึงมาพร้อมกับกิจกรรมสุดตื่นตาตื่นใจ จัดหนักจัดเต็มมากมาย ล็อกอินขั้นสุด สนุกเต็ม max ยี่สิบแปด กันยายน ถึง สาม ตุลาคม ล่ารางวัลในหน้ากิจกรรมพิเศษกับ Free Fire Max สามสิบ กันยาถึง สิบ ตุลาคม รับรางวัลจากการลงทะเบียนล่วงหน้า สามสิบ กันยาถึง สิบ ตุลาคม และพิเศษสุด เก้า ตุลาเข้าปุ๊บรับปั๊บวันเดียวเท่านั้น ร่วมสนุกไปกับกิจกรรมมากมายที่คุณหรือใครๆก็ไม่ควรพลาด พร้อมสนุกกันแล้วทั่วประเทศกับ Garena Free Fire และ Garena Free Fire Max
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอมล้านเปอร์เซ็นต์จ้า อีอี
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กันกับพี่หนุ่ย NPCX นะครับวันนี้พี่หนุ่ยก็มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์และก็มาชี้แจงให้ทราบกันเล็กน้อยนะครับผมมีสองเรื่องแหละเดี๋ยวพี่หนุ่ยจะเอาเรื่องไหนก่อนดีเนี่ยอืมเอาเป็นว่าเอาเรื่องสำคัญก่อนแล้วกันสำคัญที่สุดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรื่องสำคัญรองเดี๋ยวไว้หลังสุดแล้วกัน <laughs> ง่ายกว่านะครับผมเอาง่ายก็เรื่องแรกนะครับพี่หนุ่ยเห็นเกลื่อนเลยตอนนี้เกลื่อน TikTok เกลื่อน YouTube มากนะครับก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 ารที่เรียกว่าไงกระแสอะไรนะท่าใหม่ของใหม่ไปโผล่อยู่ในโซนฟรีสไตล์ในคลิป TikTok อะไรอย่างงี้นะครับผมมันจะเป็นอะไรนะการลง mod ใช่ไหมไม่จะเป็นการลง mod skin หรือการจะอะไรนะการใช้สคริปต์นะครับผมจะบอกว่าพวกเนี้ยมันผิดกฎของเกมนะครับผม เออจริงๆมันผิดตามกฎระเบียบของเกมชัดเจนนะครับผมน้องๆก็อย่าไปหาทำตามกันนะครับผมพี่หนุ่ยไม่แนะนำนะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเฮ้ยอยากลง mod หมวกองหมวก F อะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่ยไม่เชียร์ไม่แนะนำเลยนะว่าให้ลง mod นะเพราะว่ามันผิดกฎอยู่แล้วอ่ะคือเรารู้ทั้งรู้ว่ามันผิดกฎแล้วก็มันมีเรียกว่ามีโอกาสที่จะโดนแบนนะครับผมไม่ใช่มีโอกาสมันมีโอกาสมันมี มันมีการโดนแบนอยู่แล้วแหละเอาง่ายๆนะครับก็ถ้าใครลงใช้หรือใช้อยู่พี่หนุ่ยแนะนำว่าให้เอาออกซะนะครับผมหรือถ้าไม่ทันจริงๆก็ถ้าใครโดนแบนก็เสียใจด้วยนะครับผม นะครับตามนั้นก็เอาเข้าจริงอ่ะพี่หนุ่ยเห็นเกลื่อนเลยไอ้อะไรนะถ้าเต้นใหม่ใน TikTok วัยรุ่น TikTok เต็มเลยคอมเมนต์เต็มเลยโอ้โหท่าใหม่ท่าใหม่บางทีก็ไป act โชว์ในโซนอะไรอย่างงี้โอ้โหพี่หนุ่ยบอกว่าไม่เท่นะครับน้องเพราะว่าหนึ่งเลยคือนอกจากที่จะมันผิดกฎของเกมแล้วสองคือมันเป็นการไปเหมือนเอาจริงอ่ะมันไปก่อกวนเรียกว่าเอ่อเรียกว่าไงเดียเหมือนไปทำสร้างความหมั่นไส้ให้คนอื่นอีก <laughs> มันยังไม่เอามาขายหรือยังไม่มีโอกาสที่จะเอามาขายเลยเอาเนี่ยก็เอาไปใช้กันซะแล้วนะครับผมพี่หนุ่ยก็นะครับจะแนะนำว่าอย่าหาทำนะครับผมเอาง่ายสมมติว่าน้องโดนแบนใช่ไหมถ้าใครโดนแบนปุ๊บเนี่ยพอน้องโดนแบนน้องไม่มีไอดีเล่นน้องก็ไม่อยากจะปั้นตัวใหม่ขึ้นมาใช่ไหมน้องก็จะทำการไปจะไปทำการซื้อขายดีกันพอน้องไปซื้อไอดีที่แบบว่า ร้านที่แบบว่าเชื่อใจเชื่อถือไม่ค่อยได้เงี้ยหรือว่าแบบว่าอะไรอะมีโอกาสโดนโกงเงี้ยน้องพอน้องโดนโกงน้องก็มางอแงมาดิ้นกันเต็มหน้าเฟซอีกมางอแงกันอีกนะครับผม นะครับเสียตังค์ฟรีอีกเสียอารมณ์อีกนะครับพี่หนุ่ยจะเชียร์ว่าอย่าหาใช้ mod นะครับผม mod หรือสคริปต์อะไรทั้งหลายอ่ะมีถ้าใครแนะนำว่าเฮ้ยใช้ตัวนี้ดิมันดีมันไม่โดนแบนนะครับผมน้องๆฟังพี่หนุ่ยไว้นะครับผมถ้าคนจะโดนแบนมันยังไงก็โดนแบนครับผมไม่ช้าหรือเร็วแค่นั้นแหละน้องทำผิดไปแล้วอ่ะเออเขาเช็คได้นะน้องพี่บอกให้ จำไอ้ก่อนหน้านี้ได้ไหมที่ว่าอะไรนะลง mod หมวกองหมวก F อะไรนั่นน่ะเออนั่นแหละครับโดนแบนกันเกลื่อนเลยนะครับ <laughs> เห็นมาหลายคนแล้วนะครับใครที่โดนแบนก็เสียใจด้วยนะครับใครที่ยังไม่โดนแบนก็ระวังนะน้องบอกไว้ก่อนเลย <laughs> โดนแน่ นะครับผมกับเรื่องที่สองนะครับวันนี้ที่พี่หนุ่ยจะมาชี้แจงเรื่องที่สองก็คือตอนนี้พี่หนุ่ยนะครับได้เรียกว่าประชุมคุยกับน้องๆในแคนแล้วนะครับว่าจะทำการเปิดรับสมาชิกเข้าแคนนะครับผมเปิด test clan อ่าหลายคนมีคนแต่คนถามว่าเมื่อไหร่แคนพี่หนุ่ยจะมีการ test clan เนี่ยครับผมโอกาสนั้นมาถึงแล้วนะครับน้องๆตอนนี้พี่หนุ่ยมีพื้นที่ว่างในแคนทั้งหมดสิบแปดที่นะครับแต่พี่หนุ่ยว่าจะ test clan อย่างน้อยสิบห้าคนนะครับผมอีกสองที่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ สิบห้าที่นี้ก็เดี๋ยวจะทำการเปิด test clan นะครับผม test เป็นสายไฮไลท์สร้างห้องหนึ่งหนึ่งนะครับตามปกติเลยแล้วก็ กติกาการ test clan ง่ายๆครับผมเอาเตรียมบัตรสร้างห้องมาด้วยนะครับผมใครไม่มีก็เดี๋ยวมาหาซื้อเอาใน Discord ก็ได้นะครับผมส่วนกติกาการ test ก็คือหกหัวนะครับผมยิงหัวเท่านั้นห้ามเชิงห้าม snap ice wall แล้วก็ห้ามสับปืน โอเค ตามนั้นนะครับนับตามจำนวนหัวนะยิงได้หกหัวก็ผ่านนะครับผมเอาง่ายๆ นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่หนุ่ยก็ขอคัดเรียกว่าอายุแล้วก็นิสัยสักส่วนหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเผื่อบางทีถึงน้องจะเรียกว่าเก่งแค่ไหนมาแต่น้องนิสัยไม่ดีพี่ก็ไม่อยากรับเข้าแคนนะครับผมพี่หนุ่ยดูว่าน้องเออน่ารักเปล่าเขาแล้วทำตัวน่าเคารพไหมปีนเกลียวหรือเปล่ามารยาทดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่หนุ่ยต้องเรียกว่าดูเป็นคุณสมบัติขั้นพื้นฐานไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนชื่อภายในเจ็ดวันหรือถ้าติดปัญหาอะไรก็แจ้งพี่หนุ่ยก็ได้นะครับเผื่อพี่หนุ่ยจะได้ช่วยเหลือกันได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกวันศุกร์ครับผมปั๊มทัวร์นาเมนต์แคนปั๊มแต้มทัวร์นาเมนต์อย่างน้อยคนละหนึ่งร้อยแต้มถ้าใครติดปัญหาหรือใครมีธุระด่วนอะไรก็มาแจ้งพี่หนุ่ยได้ตามปกตินะครับ หลายคนสงสัยเอ้ยพี่หนุ่ยพี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนแคนใหม่เหรอ เอ่อแคนเดิมแหละเพียงแต่ว่าพี่หนุ่ยไม่ได้เอ่อ ไม่ได้ทำอะไรหรอกพี่หนุ่ยแค่เปลี่ยนชื่อเต็มแคนนะครับผมส่วนชื่อย่อแคนก็เหมือนเดิมผมเห็นปะเนี่ยเต็มเลย ตอนนี้สังเกตได้เลยครับผมในแคนพี่หนุ่ยตอนเนี้ยมีแต่ผู้หญิงผู้หญิงเยอะมากตอนนี้ขาดแคนผู้ชายมากๆนะครับผมก็ ถ้าถามพี่หนุ่ยนะพี่ใจพี่หนุ่ยอ่ะพี่หนุ่ยอยากได้น้องๆอายุสักประมาณสิบห้าบวกขึ้นไปเงี้ยหรือถ้าสิบสี่แล้วถ้านิสัยดีแล้วคุยรู้เรื่องเงี้ยก็โอเคนะครับผมพี่หนุ่ยเรียกว่าส่วนใหญ่พี่หนุ่ยเน้นพูดรู้เรื่องไว้ก่อนนะครับผมเล่นเก่งไม่เก่งเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับแล้วก็น้องๆคนไหนที่แบบว่าเฮ้ยไม่มีเพื่อนเล่นสร้างห้องอะไรเงี้ยเนี่ยมาสร้างเล่นสร้างห้องกับน้องเรียกว่าคนในแคนพี่หนุ่ยก็ได้นะครับผมอยู่ใน Discord พี่หนุ่ยนะลิงก์เข้า Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแปะไว้ให้แล้วแปะให้ทุกคลิปเลย นะครับผมเข้ามาก็มาพูดคุยมามาทักทายกันได้นะครับตามนั้น หรือถ้าเกิดแบบว่าเอ้ยเนี่ยในช่วงก่อน test clan เนี่ยพี่ไม่รู้จะไป test ไปไปซ้อมกับใครเนี่ยมาซ้อมกับคนใน แคลนก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่หนุ่ยสร้างให้อะไรอย่างงี้เออเออใจดีใจดีเป็นไงอ๋อแล้วก็ลืมบอกนะครับพี่หนุ่ยเปิด test clan วันที่ วันศุกร์ที่ สิบห้า ตุลาคม แล้วก็วันที่ สิบหก วันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคมนะครับผมเปิด test สองวันเท่านั้นนะครับสองวันเท่านั้นนะ คือ test จนกว่าเรียกว่าคน test clan จะไม่ไหวอะนะครับเดี๋ยวพี่หนุ่ยจะเอาคนใน clan เนี่ยมาเป็นคน test ให้เรื่อยๆนะครับตามนั้นผู้ชายก็ test กับผู้ชายนะครับผู้ชายหกหัวขอย้ำนะครับว่าหกหัวส่วนผู้หญิง test กับผู้หญิงนะครับผมทั้งทั้งในคอมทั้งในมือถือนะครับ หัวเท่ากันเดะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องที่พี่หนุ่ยจะมาชี้แจงให้ทราบนะครับ แล้วก็มีเรื่องไหนอีกไหมเนี่ยอ้อ เรื่องทัวร์นาเมนต์ clan อันนี้ก็อย่างที่บอกคนละร้อยแต้ม ตามนั้นนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมอันนี้เป็นเรื่องที่พี่หนุ่ยก็อยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงครับผมก็ถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยดู stream ทุกวันวันเสาร์อาทิตย์อะไรอาทิตย์ละวันยังไม่หนำใจนะครับพี่หนุ่ยก็ได้ทำการ stream ทุกๆเรียกว่าทุกวันวันเรียกว่าวันปกติอ่ะเออแล้วแต่ว่าจะเป็นวันไหนนะครับผมพี่หนุ่ย stream ทางเพจ Facebook นะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับเพจ Facebook ลิงก์เข้าเพจ Facebook พี่หนุ่ยก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแปะไว้ให้แล้วเหมือนกันนะครับไปดูกันได้นะจ๊ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับเพจพี่หนุ่ยนะครับ มีเรื่องอะไรจะชี้แจงไหมเนี่ย อ๋อแล้วก็นะครับผมมีคนสงสัยมาบางส่วนพี่ ถามหน่อยไอ้และไอ้ของใหม่ที่พวกพี่ได้มากันเนี่ยพี่พี่ได้มากันยังไงอ๋อ สงสัยใช่ไหมครับบางคนสงสัยว่าเอ้ยพวกพี่ลง mod ลงลงอะไรนะสคริปต์หรือเปล่าไม่ได้สคริปต์นะครับเนี่ยมาดูกันได้นะพี่หนุ่ยคือต้องเข้าใจว่าพี่หนุ่ยอ่ะ เอ่อ เรียกว่า นะครับผมเป็นเป็น เทปเทปเกินไงเออเทปเกินตึงเกินอะไรเงี้ยเขาเลยส่งมาให้ดูนะครับผมเนี่ยเนี่ยไม่ได้ลงไม่ได้ลง mod นะเห็นปะ เนี่ยมันเป็นของมาเลยนะดูชัดเจนนะไม่ได้ mod ไม่ได้ skin ไม่ได้โปรอะไรนะเนี่ยดูได้เนี่ย ดูเนี่ย ice wall เนี่ย เนี่ยไม่ได้ mod นะบอกไว้ก่อนนะน้องเออ ใครที่ยังไม่มีก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเขาเอามาขายนะครับผมเอาง่ายว่าหรือถ้าเกิดแบบใครอดใจไม่ไหวอ่ะเออ ถ้าอดใจไม่ไหวจริงๆอยากรู้ว่าของใหม่มันมีอะไรมาบ้างพี่หนุ่ยบางทีขี้เกียจรออัปเดตอย่างนี้ใช่ไหมพี่หนุ่ยแนะนำนะกระซิบไปเลยอันนี้ส่วนตัวแบบว่าไปติดตามเฟซเอ่อเฟซส่วนตัวพี่หนุ่ยก็ได้นะครับผมพี่หนุ่ยไม่อยากขึ้นวาร์ปหรอกแต่ถ้าใครรู้ก็เงียบๆไว้แล้วกันนะครับผมเฟซส่วนตัวพี่หนุ่ยไม่ต้องกด add เพื่อนมานะเออบอกไว้ก่อนกดติดตามเอาแล้วกันเดี๋ยวพี่หนุ่ยก็จะทยอยลงเรียกว่าเอามาโพสต์บ้างลง story บ้างนะครับ <laughs> แหมแอบแอบแอบมีมากระซิบบอกน้องๆเลยนะว่ามีของมาใหม่แล้ว <laughs> โอเคครับผมก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมยังไงยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีกับการ test clan เข้า clan พี่หนุ่ยนะครับผมใครที่ตั้งใจอยากเข้า clan ก็สู้ๆนะครับผมพี่หนุ่ยเป็นกำลังใจให้นะครับ เรียกว่าไปซ้อมกันให้ดีนะครับผมมีเวลาหนึ่งอาทิตย์ในการเออในการซ้อมฝีมือฝึกฝนฝีมือให้เก่งนะครับผมอย่าลืมเตรียมบัตรสร้างห้องมาด้วยล่ะหรือถ้าไม่มีจริงก็มาซื้อกับคนในแคมป์พี่หนุ่ยก็ได้นะครับ ตามนั้นหรือถ้าไม่มีที่ซ้อมจริงๆก็มาซ้อมกับคนในดิสได้นะครับพร้อมให้ซ้อมเสมอนะครับผมทุกคนเรียกว่าทุกคนพร้อมให้เรียกว่าให้ความร่วมมือครับผมยินดีอย่างยิ่ง นะครับเพราะว่าเดี๋ยว ลูกแคนพี่หนุ่ยเดี๋ยวพี่หนุ่ยก็จะไปฝึกฝนฝีมือแล้วก็รับฝีมือให้เก่งๆเหมือนกันครับเดี๋ยวไม่งั้นไม่ได้หรอกเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะชนะง่ายเกินไปอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ขอให้น้องๆโชคดีครับผมแล้วก็ช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะยังแล้วก็น้ำท่วมด้วยยังไงก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะน้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับผมตามนั้นขอให้น้องโชคดีนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้ะ แล้วถ้าถามว่าทำไมพี่หนุ่ยไม่มา test เอง ถ้า <laughs> test กับพี่หนุ่ยไม่มีใครได้เข้าหรอก <laughs> ไม่ใช่ว่าพี่ตึงเกินนะพี่ไม่ว่าง <laughs> ที่ทำคลิปให้น้องๆดูเนี่ยเหรอจะเอาเวลาไหนไป test พูดไปงั้น
สิ้นสุดการรอคอยกับ Garena Free Fire Thailand กิจกรรมใหม่ skin สุดเท่ Legendary Cobra กลับมาแล้วตามคำเรียกร้องกับ skin ปืน skin ชุด และหลากหลายกิจกรรมมากมาย ที่คุณไม่ควรพลาด เริ่มต้น สอง ตุลาคมนี้ถึง แปด ตุลาคมเท่านั้น งานนี้จัดหนักจัดเต็มของ skin สุดเท่ย้ำเริ่มต้น สอง ตุลาคมนี้กับ Garena Free Fire Thailand และ Garena Max
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู